สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมารีวิว
อะไรคะ
ยางลบค่ะลายสวยมากเลยนะคะเป่ายิงฉุบกันค่ะใครชนะคนนั้นได้เลือกค่ะ
มีลายอะไรบ้าง โชว์ก่อนค่ะ
มีลายเค้กกับมีลายซูชินะคะใครชนะได้เลือกค่ะยิงฉุบ
<gasps> พิมพ์ชนะ พิมพ์อะไรอะไรคะ
ลายนี้ค่ะ
ลายซูชิ โอเค งั้นคุณแม่เป็นลายเค้กนะคะ อันนี้คือยางลบปั้นได้ โอเค
ที่เด็กจิ๋วทำเพี้ยนเขาที่เราใช่ไหมคะ
ใช่ที่คราวที่แล้วคุณแม่ไม่อยู่แล้วป๊าป๊ากับน้องพิมพ์ทำ
อ้าว
แล้วปรากฏว่าลืมใส่น้ำมันเลยติดเละเทะไปหมดเลยค่ะ
พอแม่เข้ามาแม่ก็ดูว่าต้องใส่น้ำก่อนค่ะ
ใช่ เรามาแกะกันเลย
ต้องฉีกฟอกกี้แต่เราไม่มีค่ะเราเทมช้ำสีเขียวมาแล้วค่ะ
<laughs> เตรียมน้ำใส่ชามแล้วนะคะเรา
ฟอกกี้คือฟอกกี้หนู
ฟอกกี้บ้านเราไม่มี
ไม่
อะไรนะคะ
ดูในอ่างอาบน้ำน้องพิมพ์
เอาน้องพิมเอาไปเล่นเหรอคะ
คุณแม่คะคือฟอกกี้อ่ะซื้อมาเยอะมากค่ะซื้อมากี่อันกี่อันเสร็จเด็กจิ๋วหมดค่ะ
แม่หาไม่เจอ เอาไปเล่นในอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะ
แม่
วิธีทำภาษาไทยบอกด้วยค่ะ
เย้แม่อ่านให้ฟังนะไม่ต้อง
นี่ซื้อมาจากไหนคะแคมูล
อันนี้เซย่าช็อปให้มาค่ะ บอกว่า ห้ามรับประทานนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางลบ
ท่านผู้ชมคะนะพี่เคยเจอน้องเซย่าที่ญี่ปุ่นค่ะที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
<laughs> ครั้งล่าสุดที่เราไปญี่ปุ่นเราไปเจอน้องเซย่า
อยู่เมืองไทยไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วน้องเซย่ากำลังดูคลิปน้องพิมพ์อยู่พอดีเลย
แกะเลยนะคะ แค่มุนขาเรามาแข่งกันนะคะว่าของใครสวย
อ๋อ ได้มา โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้
มันยังแกะไม่ได้ค่ะแม่แกะเบา
กล่องสีขาวนี่สำคัญนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใส่ไมโครเวฟด้วยกล่องนี้อย่าทำขาดนะลูกนะ
โอเคค่ะ
กุ๊บกุ๊บกุ๊บแม่ออกมาแล้วนะคะ ของคุณแม่พิมพ์เป็นนี่แม่พิมพ์อุ้ยมีกี่สีของคุณแม่ ของคุณแม่มี อันนี้แม่พิมพ์ อันนี้สำหรับจะต้มเก็บไว้ก่อน
แม่ค่ะแม่มีสีปนน้ำพิมพ์ด้วย
สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีขาว ของน้องพิมพ์ก็อาจจะมีนะคะ ลองดูซิน้องพิมพ์มีสีอะไร
น่าจะเหมือนกันไหม
แม่พิมพ์
ให้แม่แกะให้ดีกว่าค่ะ ลุ้นกว่าขาด
<laughs> นี่ไงได้แล้ว
กว่าขาดค่ะ
นี่แม่พิมพ์ของน้องพิมพ์เป็นสีฟ้าด้วยสีน้ำเงินด้วย ชอบไหมคะ
แย่ถูกใจ
แล้วก็อันนี้มีสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะเอาสีแดงค่ะ เอาสีขาวค่ะ เอาสีขาวค่ะ
สีขาวเยอะเพราะว่ามันเป็นซูชิไงคะ มันต้องมีข้าวปั้นสีขาวเยอะหน่อย เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเอาที่ลองมาลองปั้นไปทำแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คือปั้นแล้วก็ปั๊มอันเนี้ยค่ะ คุณแม่ต้องสอนก่อนไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องค่ะ
ก่อนอื่นทำข้าวก่อนนะคะ อันหย่อยๆนี่คือข้าวค่ะ น้องพิมเอาสีขาวทำข้าว3ลูกไว้ก่อนละกันเนาะ
แม่ค่ะเราต้องนวดก่อนนะคะวิธีนวดก็คือเราต้องบิดมันอย่างนี้ก่อน
แล้วก็
บิดอย่างนี้
บิดออกมาหน่อยนึงไหนน้องพิมบอกคุณแม่สิคะว่าสีอะไรผสมกันได้สีน้ำตาล สีอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
คือน้องพิมไม่อยากจะบอกนะคะ
แม่ว่า3สีเลยเหลืองน้ำเงินแดงใช่ไหมคะ
ถูกต้องเหรอ แม่ขอให้
นวดให้อ้าวนี่ตกลงเราจะ
แม่ขอ
ช่วยกันทำใช่ไหมเราจะไม่แข่งกันแล้วใช่ไหมคะเอาพิมจะนวดให้คุณแม่ก็ได้ค่ะ แล้วคุณแม่ทำข้าว
ไม่สลับกันทำของกันค่ะ
เอาตกลง <laughs> ให้แม่ทำให้พิมพ์แล้วเหรอ แม่ก็งงนะคะลูก
ไม่สลับกันทำของกันนะคะ
อ๋อได้ค่ะ คุณแม่จะทำข้าวแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
นี่ใส่น้ำในแคมูลคะ
อุ๊ยตายแล้วลืมใส่น้ำค่ะลืมเอาอีกแล้วค่ะ
เห็นไหมคะแคมูล
คุณแม่ลืมใส่น้ำนี่ลืมใส่น้ำลืมใส่น้ำ เดี๋ยวค่ะใส่น้ำก่อนนะคะ
แคมูลคะ
ค่ะ <laughs> ลืมใส่น้ำค่ะ อ่ะเขาปั้นได้แล้วนะคะ
เป็นสีม่วงไหม
อ่ะเขาปั้นได้อันนึงแล้วค่ะลูกอ่ะ แม่เริ่มมาทำของคุณแม่แล้วนะคะทำใบไม้ก่อน
อ๋อได้นี่
ค่ะ อันนี้คุณแม่ทำไว้อันนี้คือพิมพ์ทำค่ะ แต่ปุ่มตะมันนิดนึงนะแต่ว่าก็โอค่ะมาแล้วนะคะเป็นใบไม้แบบนี้เดี๋ยวเราจะทำใบไม้2ใบเอามาประดับเค้ก
แม่ขอน้ำหน่อยค่ะ
ขอน้ำหน่อยนะคะ
แม่ขอคนคีเลโบ คือไข่
ที่ระโบคืออะไร
คีเลโบ คือ
พูดอะไรอะลูกที่ระโบคืออะไรคะ
คีเลโบ คือไข่คีเลโบ
อ๋อเพลง Jurassic World เหรอคะ
ตุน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 
ไหนเป็นข้าวไหมคะ
จะได้ไหมของเด็กจิ๋ว
เป็นค่ะ
ตรงส่วนเกินเราก็เด็ดออกนะคะ
มาแหวงมาแหวงให้พี่หันมอง
ตอนนี้เขามีเพลงฮัมเป็นเพลงนี้อยู่นะคะ
รัก ไม่รู้ว่านาน
ฝึกกับพี่ได้ไหมอ่ะ
นานแค่ไหน
<coughs> เพราะว่าเดี๋ยววันปีใหม่โรงเรียนเขาจะเต้นเพลงนี้ค่ะ
ไฟว่าฉันใจ
คุณแม่พยายามจะมาผสมให้เป็นสีน้ำตาลสีช็อกโกแลตอ่ะ มันออกมาเป็นสีเนี้ยค่ะ
สีมันม่วงค่ะมันม่วง
สีมันม่วงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราไปญี่ปุ่นมาหลังจากกลับจากญี่ปุ่นเราพบว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮิตกินแบบมันหวานมันม่วงกันมากๆเลยเราจะทำคัพเค้กมันม่วงนะคะฉะนั้นสีมันจะออกม่วงๆไม่ต้องตกใจนะคะ
ไข่หวาน สีเหลืองค่ะ ไข่หวานค่ะกำลังทำไข่หวานอยู่ค่ะ
เฮ้ยแขนหักแล้วคะ
เปล่าค่ะ
ไข่หวานได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
เละ
โอ้ย
แปะไป
นวดให้มันเนียนนิ่มเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยที่เขามาจากห่อมันจะแข็งร่วน
แม่ขอหน่อยนะคะ แม่ขอหน่อยนะคะ
ค่ะอ๋อนี่ไง
อ้าว
ห่อคัพเค้กอยู่ในนี้น้องพิมพ์ของน้องพิมพ์แบบนี้อยู่ไหนอาจจะมีที่ห่อซูชินะคะ
อ๋อเนี่ยมีจริงด้วยค่ะ
อ๋อนี่ไง
มีค่ะมีค่ะ
นี่ ที่ห่อซูชิไม่ต้องทำแล้วค่ะสีดำไม่ต้องทำ
ไหนครับดูหน่อยดิคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะเขาให้ตัดจากกระดาษแล้วเอาไปห่อแม่เราก็ไม่เห็นตั้งแต่แรกเนาะนี่ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณคะคุณยังไม่ทำปลาดิบเลยค่ะคุณพริม
ค่ะ นี่
รีบทำปลาดิบเร็วค่ะอีฉันจะเสร็จแล้วนะคะ
ขอโทษ ทำบันทึกเกิ น ทำสาลายกันค่ะ
อุ้ยพิมพ์ทำเสร็จก่อนแม่เหรอแม่ยังไม่เสร็จกรรมวิธีขนมเค้กของแม่เลยอะ เค้กแม่มันหลายชั้นนิดนึงอะค่ะลูก
แม่ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะหนูไม่ได้แข่งค่ะหนูแข่งเรื่องสวยค่ะไม่ได้แข่งเรื่องก่อนอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
ก่อน แข่งเรื่องสวยแล้ว
แล้วไม่ได้จิ๋วทำเร็วค่ะแคมูลอ๋อมันง่ายมันแค่แปะข้าวนะ
เนี่ยเราดูของคุณแม่ในชิ้นส่วนเพียบเลย
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่สีมือใช่ไหมคะทำเนียนเลย
ป้า นี่ เค้ก โอเคไหมโอเคปะได้2อันแล้วนะคะ
ลูกเสร็จแล้วค่ะแคมูล
เฮ้ยยังไม่เสร็จช่วยด้วย ยากเย็นมาก
เรา น้ำพิมพ์ขอตัดแต่งขอบแป๊บนึงนะคะ ไปสกอตเทปเอานะคะไม่ต้องใช้กาว
เสร็จแล้วเหรอคะลูก
กินไม่ได้นะคะจะจุบ
ได้แล้วค่ะ เหลือของเพียบเลย
ไม่เหมือนเลยค่ะคุณแม่
น้องพิมคะระหว่างเรามาตัดนู่นนี่เราเอายางลบไปต้มก่อนดีไหมคะหรือยังไม่ได้ต้มยางลบเลยนะ
โรใช่หนูแปะกระดาษไปได้ไงคะเดี๋ยวต้องไปต้มก่อนค่ะ
เอาออกมาก่อนค่ะเราต้องเอาไปต้มก่อนค่ะต้มค่ะต้ม
แง่
เอาน้ำใส่แล้วนะคะ เสร็จแล้ว
เลยค่ะ
ของน้องพิมพ์นะคะ
ปิดด้วย
เข้าไมโครเวฟเลยค่ะนี่นะคะ3แล้วกันค่ะ3เลข3ค่ะ
ขีดต้องขีดเป็นเหรอคะ
ใช่ตรงนี้ค่ะจุดมาไว้ที่3ค่ะ นี่นะคะเราก็ต้มเสร็จแล้วร้อนจี่เลยกรรมวิธีนี้เด็กๆก็ควรจะให้คุณแม่ช่วยนะคะก็เอาน้ำเย็นใส่ก่อนเพื่อทำการลดอุณหภูมิมันนะคะเวลาเทมันจะได้ไม่เผื่อโดนมือมันจะได้ไม่ลวกมือค่ะ เอาน้ำเย็นใส่ ผสมนิดนึง น้ำออกค่ะ อุ้ยไม่เป็นงั้นนะคะ ได้แล้วนะคะเรียบร้อยเป็นยางลบแล้วโอเค
เอาสาลายมัดนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะเด็กจิ๋ว
ส้มค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแม่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แม่เกือบแล้วค่ะเกือบไปไปมามาทำไมคุณแม่เสร็จก่อนหนูอ่ะฮะ <laughs> ไหน
แม่ไม่ได้ทำทางเลย
ของคุณแม่ไม่ต้องทำนี่ไงของคุณแม่เสร็จแล้วค่ะป๊าป๊าดูเลยค่ะ ของคุณแม่เสร็จแล้วนะคะ กระดาษห่อของคุณแม่นี่น้องพิมพ์ช่วยตัดให้ ตัดเก่งมากเลยค่ะ
ของเด็กจิ๋วเสร็จแล้วนะคะ ลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบายและสวัสดีค่ะ
อ๋อ เอาจริงเหรอครับในรถเร็วอย่างเงี้ยคะ
จบคลิปแล้วเหรอคะ
และเดี๋ยวกันค่ะของใครสวยกันคะ
คุณแม่ว่าสวยคนละแบบนะคะ น้องพิมพ์นะคะ
เอาใครที่เสียสวยที่สุดค่ะ
สวยที่สุดเหรอก็สวยเหมือนกันเพราะว่าเราช่วยกันทำใช่ไหมคะ
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายและสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนกับยางลบปั้นได้ค่ะ